ถึงบุญถึงคุณ สถานที่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าของเราท่าน <coughs> เอาต้นโพ เป็นคู่ของศาสนาที่เรากราบไหว้บูชาคือพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใต้ร่มโพ นั่นแหละร่มโพนี่พระองค์จึงเทิด อะไรจะ7 4 9แห่งละ7 วัน 7 วันก็เกี่ยวกับต้นโพ ลืมพระเนตรลืมตาบูชาต้นโพก็ถึง7 วัน อย่างนี้นานแล้วลืมแล้วแหละเรียน <laughs> เดี๋ยวนี้มันก็จองหออีกเหมือนกันน่ะ ลืมหมด นี่พุทธประวัตินั้นเรียน ท่านยกต้นโพ ขึ้นเป็นคู่เคียง ของศาสนาเพราะความระลึกถึงบุญถึงคุณ อย่างหลวงปู่ขาท่านพูดเรายังไม่ลืมยังติดในเทปนะที่สนทนาธรรมะกัน วันนั้นคุยกันตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 6 ทุ่ม หลวงปู่ขาวอยู่อำเภอหนองบัวลำพู ท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์บูชาของเราเนี่ย ท่านนิมนต์ไปในงานก็ไม่ใช่งานอะไรแหละแต่ท่านมีความมุ่งหมายอย่างหนึ่งเราก็มีความมุ่งหมายอย่างว่า อยากจะพบกับครูบาอาจารย์ก็พอดีวันนั้นก็ไป พบกับ หลวงปู่ขาวนะจะคุยธรรมะกัน ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 6 ทุ่มวันนั้นคุยถึงพริกถึงขิงท่านพูดถึงเรื่องนี้แหละเรื่องที่ว่าสถานที่สำคัญของท่าน เวลาท่านจะจากมาอย่างเงี้ยจนกระทั่งไปแล้วหัน หลังกลับปุ๊บมามองดูสถานที่ท่านว่า มันอะไรพูดไม่ถูกท่านว่างั้นนะ มันอ้อยมันอิงเรื่องบุญเรื่องคุณของสถานที่นั่นนะจะว่าเป็นกิเลสมันก็ไม่ใช่ท่านว่างั้นนะแต่มันก็เป็นอยู่ในนี้ วันนี้เราเข้าใจทันที อย่างพระพุทธเจ้าท่าน ยกต้นโพเป็นคู่ครองศาสนามาก็เพราะอันนี้เอง นี่เวลาว่างแล้ว พอว่างบ้าง เราไปอย่างนั้นเราชอบไป หาสถานไป เยี่ยมสถานที่เจ้าของเคยบำเพ็ญ ไปทางนู้นก็ไปทางนี้ไปหลายแห่งหลายหนเพราะเราไปเที่ยวหลายแห่ง ส่วนมากมักจะไปที่สำคัญ คือที่ฝึกที่ทรมานที่เอาเป็นเอาตายกัน <coughs> ไม่ใช่ฝึกธรรมดาไม่ได้คุยให้ลูกศิษย์ฟังนะไม่ใช่คุยไม่ใช่โม้ เราพูดให้เป็นคติและพูดถึงเรื่อง ความแน่นหนามั่นคงความฉลาดแหลมคมเหนียวแน่นของกิเลสมันเป็นยังไง ต่อสู้กันวิธีไหน นั่นแหละ ที่พูดแบบนี้มันหมายความว่าอย่างนั้น อาจจะนั้น มันเป็นของเหนียวแน่นมากทีเดียว การต่อสู้จึงต้องเอาหนัก พอเป็นก็เป็นเอาพอตายตายเลย ถ้ายังจะ สงวนสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ไม่พอนะเราต้องทุ่มหมด เอาถึงคราวแล้วว่าฟังว่าเอาเถอะนะ ถ้าเราว่าเอาแล้วนั่นแหละคือว่าถึงคราวแล้วเนี่ยเอาถ้ากิเลสไม่พังเราก็พังเท่านั้น ขึ้นบนเวทีถ้าเป็นนักมวยก็ไม่ต้องมีกรรมการมาแยกมันจะยืดเวลาไปตายช้า หากใครเก่งก็เอาอยู่บนเวทีใครไม่เก่งให้ตกเวทีเลยระหว่างกิเลสกับธรรมต่อสู้กันบนหัวใจหัวใจนี่เป็นเวที กิเลสก็อยู่ที่นี่ธรรมก็อยู่ที่ร่างกายก็เป็นเวทีอยู่อันหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจึงบอบช้ำทั้งร่างกายด้วยทั้งจิตใจด้วย เวลา เอาอย่างนั้นน่ะ ถ้าเป็นนักมวยก็เรียกว่าไม่ต้องมีกรรมการมาแยกที่เช่นนั้นเราเรียกว่าที่สำคัญสำคัญสำคัญ และทำให้ระลึกได้อย่างฝังใจฝังใจ เพราะที่สำคัญอย่างนั้นสำคัญในทางเหตุก็คือว่าเอาเป็นเอาตายเขาว่าเลยหนักเบาขนาดไหนว่าทีนี้ผลก็ต้องแทรกขึ้นมานั่น ผลก็ต้องแทรกขึ้นมา ผลก็ลืมไม่ได้เหมือนกัน สถานที่ใดที่เด็ด ด้วยเหตุผลก็แสดงเด่น ถ้าสถานที่ใด ไม่ค่อยเด่นผลก็ไม่ค่อยเด่นนะเหตุไม่ค่อยเด่น
สถานที่ท่านตรัสรู้ที่ประเทศอินเดีย
นี่ประเทศนี่ไม่รู้เลย เฮ้ยอินโดนีเซียเฉย นี่ ตรัสรู้ตรงนี้อริยสัจอยู่ตรงนี้ นี่ทุกข์อยู่ตรงนี้สมุทัยอยู่ตรงนี้มรรคปัญญาที่จะบุกเบิกทุกสมุทัยให้ราบอยู่ที่นี่นิโรธความดับทุกข์ดับสนิทดับกิเลสสนิทดับทุกข์ดับสนิทดับที่นี่เข้าใจป่ะล่ะ อย่าไปให้มันเป็นบ้าอินโดนีเซียแล้วยกไว้แล้วบูชาแต่ถ้าคิดถ้าจนเพลินไปลืมเนื้อลืมตัวไม่เราไม่เห็นด้วย พระพุทธเจ้าท่านสอนตรงนี้ที่นี่ตัดถาตัดถาวิปัสสติให้ดูตรงนี้ดูตรงนี้ แล้วก็เป็นสถานที่ทางหนึ่งเราไม่ประมาท แต่ถ้าจะเพลินดูตั้งแต่โน้นแห่งเดียวลืมเรื่องความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนลงย้ำลงที่นี่ที่ตรัสรู้อยู่ตรงนี้ นั่นอาศัยเป็นที่เฉยๆจำเอา ว่าโอ้ยละเอียดไก่แท้ไว้ ขั้นไปหาคนคิดถึงบ้านไว้ยิงกว่าลิงตัว เจ้าของเจ้าบ่ลิง เมืองละเอียดว่าเมืองทงก็มีลิงกันตัว มันคิดถึงบ้านถึงลูกถึงหลานจมไม่ลูกให้หลานเดี๋ยวนี้หลานโตมาแล้วหาจมมาเนาะ หรือหลานโตก็จมใหญ่คือเรายิ่งจมใหญ่วานบ่
บ่ได้จม
มันจะหมอว่าจมเอาละ หาแย่ไปนั่นหลังไปไหนวะ แล้วพูดถึงเรื่อง สถานที่นี่ก็เที่ยวดูสถานที่ต่างๆดูไม่ใช่ดูเฉยนะดูด้วยความซาบซึ้งทุกอย่างทุกอย่างดังที่พูดเมื่อวานนี้ไป กราบเยี่ยมสถานที่ที่หลวงปู่มั่นท่านอยู่นั่นก็เหมือนกันไม่เคยชินเลยนะ ไปทีไรใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยม ไปสามหนแล้วไปเห็นสถานที่อยู่ของท่านแล้วตามมองไปที่ไหนจิตมันจะวิ่ง อย่าง สถานที่ที่ท่านสละเป็นสละตายผมชี้บอกท่านเพลงท่านเพลงไปด้วยวันนั้น ไปสถานที่บ้าน ที่งาน มียุงกายที่สระบุรีนี่แล้วก็พากันไปนู่นก็บอกท่านเพลงนี่สถานที่ท่านเล่าให้ฟังเพลงบอกมานี่ถ้ำเล็กๆนี่ว่ะแต่เขาถมดินขึ้นมาใช่ ถมดินขึ้นมาแล้วเลยมา เอาซีเมนต์ราดแล้วมันเลยเสมอกับ อันน่ะ ลานหน้าถ้ำเนี่ย เสมอแต่ก่อนมันเป็นหลุมเนี่ยท่านเล่าให้ฟัง ท่านไปสละตายในนั้น ที่ว่าจิตของท่านรวมท่านบอกว่าตั้งแต่บวชมาท่านไม่เคยท่านว่า มันก็เป็นนั่นแหละนั่นแหละฟังที่เวลาสละตายเป็นงั้นนะ สละตายกำลังของเราจะทุ่มลงเต็มที่เลยกำลังของจิตทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตไม่มีความหมายทิ้งไว้ข้างหลัง เอาตายเขาว่าไม่ตายต้องชนะเท่านั้นมีเท่านั้นนั่นแหละกำลังจิต อะไรก็ตามถ้าลงได้ทำด้วยกำลังจิตแล้วจะมีกำลังมากทุกด้านไม่ว่าทางชั่วทางดี ทางดีก็เหมือนกันทางชั่วเหมือนกันฆ่าคนได้อย่างสบายๆก็คือกำลังของจิตเมื่อมันเต็มที่แล้วมันอยู่ไม่ได้เอาเลย อันนี้ความดีก็เหมือนกันเวลาเต็มที่แล้วไม่ถอยไม่ได้ว่ะ ท่านเล่าให้ฟังเราจึงอัศจรรย์นี่ก็สดๆร้อนๆกันเวลาท่านเล่าให้ฟังแล้วน้ำตาร่วงร่วงอัศจรรย์ท่านทั้ง สงสารท่าน เวลาถ่ายฉันอะไรลงไป มันถ่ายมาธรรมดาธรรมดาเหมือนไม่ฉันคือไม่ย่อยท่านบอก ก็เขาบอกแล้วก่อนที่ท่านจะขึ้นถ้ำนั้น ว่าพระตายแล้วสี่องค์ ไม่อยากให้ท่านไปเขาว่างั้นว่าท่านจะไปตาย ท่านบอกว่าเอาไปส่งอาตมาเถอะแต่ทางนี้มันคึกคักท่านว่างั้นนะ เขาบอกว่าพระนี่ตายแล้วสี่องค์นะ เอาถ้าเราไม่เก่งต้องเป็นองค์ที่ห้านั่นฟังที่จิตของท่านคึกคักแต่ท่านไม่พูดท่านว่า เอาพาอาตมาไปดูด้วยก่อนเพราะความมันไม่น่าอยู่อาตมาก็จะลงท่านว่างั้นนะความจริงนี้อยู่นี่แล้ว แน่นปึงเลยท่านบอกเหมือนภูเขาทั้งลูก ความมั่นคงของใจยังไงต้องไปสถานที่นี่แน่ที่เราจะได้ความดีความดีที่แปลกประหลาดอัศจรรย์ท่านว่าถ้าไม่ใช่สถานนี้ก็เป็นสถานที่ตายของเรานะ เราต้องเป็นองค์ที่ห้าท่านมั่นใจอยู่ในหัวใจของท่านนะแต่ท่านไม่บอกญาติโยม แล้วก็ขอเขาไปส่งท่านขึ้นไป ก็ไปดูแล้ว ก็เป็นจริงๆพอฉันอาหารลงไปไม่ย่อยเลยฉันอะไรลงไปไม่ย่อย ธาตุขันธ์ของท่านคือโรค โรคท้องมันดูไม่เกี่ยวกับริดสีดวงด้วยหรือไง ฉันลงไปไม่ย่อยเลยถ่ายมีอะไรถ่ายออกหมด ยาที่เคยฉัน หายแต่ก่อน ไปหาที่นั่นก็ได้ครบท่านบอกเอามาฉันไม่เห็นเป็นอยู่เป็นยาอะไรแล้วปาเข้าป่าท่านว่าเนี่ยอ้าวท่านนั่นแหละท่านว่าท่านบอกว่าอ้าวเลย วันนี้ต้องเป็นวันสำคัญของเราแล้วเป็นก็เป็นตายก็ตายไม่ตายให้รู้ที่นี่วันนี้ว่ะ นั่นแหละที่ว่าถ้ำเล็กๆกว้าง จะเมตร กว่าเล็กน้อยมันทั้งเข้าไปอยู่ในนั้นนะ ฟัดกันอย่างนั้นเลยนะตั้งแต่วัน แต่ท่านไม่บอกท่านบอกว่าท่านไม่มีนาฬิกาหากประมาณเราอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า6 ทุ่ม มันจะฟัดกับอันนี้กันอยู่ทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นอย่างสาหัสเพราะอาหารก็ฉันลงไปมันย่อยมันไม่ย่อยมันถ่ายหมดแล้วเอาอะไรมามีกำลังท้องก็ถ่ายไหลเรื่อยท่านว่าไหลอย่างนั้นก็เข้านั่งเลยเอาไหลก็ไหลท่านว่างั้น คราวนี้จะไม่เปลี่ยนไม่แปลงอะไรเลยอะไรจะไหลก็ไหลออกไป ท่านว่า สละเลย ตั้งแต่หัวค่ำ ท่านว่าอย่างน้อย6 ทุ่มท่านว่าท่านไม่มีนาฬิกา เอากันใหญ่อยู่เนี่ยจนกระทั่งมันจะเป็นจะตายจริงๆมันคือเวลาทุกข์มากเท่าไรสติปัญญามันยิ่งไม่ถอยน้ำหมุนติ้วติ้วท่านว่านั่นฟังดิ คนเราเมื่อจนกรอบจนมุมแล้วมันต้องหาที่ออก มันจะไปนอนตายคอยตายอยู่ไงมันต้องดิ้นสุดอย่างนั้นแหละมันถึงจะยอมตายอันนี้ก็เหมือนกันระหว่างทุกข์กับทุกขเวทนากับ สติปัญญาที่จะฟัดกันท่านก็เอากันอย่างเต็มที่เหมือนกัน สุดท้ายพิจารณาพอรอบแล้วมันก็ผึ่งเดียวท่านว่านะ พึบเลยมันเหมือนกับดินระเบิด พึบหมด คำว่าหมดคืออะไร ร่างกายเขาหมดความหมายคือหมดความรู้สึกไม่มีเลยร่างกายปรากฏในจิตเวลานั้น ดินฟ้าอากาศ ต้นไม้ภูเขาในโลกธาตุนี้หมดท่านว่า ดับหมดทุกอย่างเลยโล่ง สว่างจ้าและมีจิตดวงเดียวที่เนี่ยครอบโลกธาตุทั้งนี้ท่านพูด คือว่างหมดเลย ไม่มีอะไรเหลืออยู่แม้นิดหนึ่ง เวลานั้นมีแต่จิตดวงเดียวสว่างจ้า ร่างกายก็ไม่มีหายเงียบ ในความรู้สึก โอ้เป็นอยู่หลายชั่วโมงท่านว่า เฮ้ยพอถอนขึ้นมาเห็นเจ้าของยังนั่งอยู่ท่านว่า พอจิตถอนมาโอ้ เจ้าของยังนั่งอยู่แล้วกำหนดดู ภูเขากับมันก็มีตามปกติแต่จิตไม่อยากออกท่านว่ามัน อำนาจแห่งความสงบที่เต็มที่หรือความสว่างกระจ่างแจ้งความดับเต็มที่มันยังมี ฤทธาสดานุภาพมากอยู่กำหนดดูอะไรก็ไม่เห็นไม่รู้ พอเป็นเงาเงานิดๆท่านว่าในระยะถอนออกมาทีแรก แล้วท่านก็แน่ใจว่าคราวนี้ไม่ตายท่านว่างั้นเลยนะ แล้วได้ความมหัศจรรย์ไม่เคยมีตั้งแต่บวชมามีนี่เป็นครั้งแรกท่านว่า นั่นฟังที่ท่านพูด ท่านก็ตั้งได้หลักได้ฐานตั้งแต่บัดนั้นนะที่จิตของท่านได้หลักได้ฐานจากนั้นก็กระจายออกถ้าเป็นต้นไม้ก็ปลูกต้นไว้แล้ว แล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบก็ค่อยแตกแขนงไปแตกแขนงไปด้วยการบำรุงคือความเพียร จิตใจก็ สว่างกระจ่างแจ้งไปเรื่อยเรื่อยกว้างขวางไปเรื่อยลึกซึ้งออกไปเรื่อยแน่นหนามั่นคงเข้าเรื่อยเรื่อย ลงมาหาหมู่เพื่อนท่านเล่าให้ฟังให้ลงมามันยังมีอะไรนิดๆมันไม่สนิทใจ มันเตือนอยู่เสมอว่านี้กำลังยังไม่พอ กำลังยังไม่พอ คือเจ้าของยังไม่สิ้นพูดง่ายๆยังไม่หมดภาระทุกอย่างแล้วนำมาสอนเพื่อนฝูงก็เหมือนกับว่ายื่นให้เพื่อนฝูงรับทานฉันยื่นให้เจ้าของกินอยู่มันไม่เหมาะไม่สะดวก เราเอาให้เจ้าของอิ่มไว้ก่อนแล้วยื่นให้ หลบ ขโมยหนีจากหมู่เพื่อน นู่นขึ้นเชียงใหม่ คราวนี้จึงไป รู้อยู่ที่เชียงใหม่ ต้นไม้ต้นที่ท่านรู้เรานี่แหละเวลามันเผลอ รู้ว่าท่านไม่ได้บอกต้นไม้นั้นเป็นต้นไม้ประเภทใดที่ท่านอยู่ก็เป็นต้นไม้ต้นเดียว เหมือนกับพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ธรรมในต้นโพต้นเดียวอยู่โดดเดี่ยวอันนี้ท่านก็บอกต้นไม้ต้นนั้นอยู่โดดเดี่ยวกลางวันท่านก็มาเดินจงกรมเพราะมันร่มมันดีท่านว่า กลางวันท่านก็มาเดินจงกรมเสมอไม่ละมันว่าเพราะร่มไม้นี้ทั้งกลางวันมันก็สะดวกกลางคืนก็สงัด กลางคืนท่านยังมาอยู่ที่นั่น ในคืนวันนั้นต้นไม้อะไรไม่รู้ นี่เรื่อง ความทุกข์ของท่าน เรียกว่าท่านเอาตายเขาว่าเลย บอกว่าเอาละวันนี้เท่านั้นเหรอ รู้ก็รู้วันนี้ไม่รู้ก็ต้องตายวันนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นั่นน่ะใจเด็ดพอแล้วนั่นน่ะ เรื่องชีวิตนี่ทิ้งไว้ข้างหลังแล้วมีแต่จะสู้ท่าเดียวเอาตายก็ปล่อย ไม่ตายก็ให้รู้นะท่านถึงได้รู้ขึ้นมา พูดถึงเรื่องผู้ปฏิบัติทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นส่วนมากในสมัยปัจจุบันนี้มักจะเป็นอย่างนั้น ถามองค์ไหนองค์ไหนก็แหม ชีวิตที่เดินตายเดินตายเดินตาย แต่มันทางมีอันหนึ่งของท่านหนา ไม่ใช่เราอยู่เฉยๆก็จะไปสละตายเลยทั้งที่มวยไม่มีสักเพลงเดียวทางเดียวแล้วขึ้นไปต่อสู้กับแชมเปี้ยนเขาแล้วสละตายเลยนี่มันเสร็จเลยนะ <laughs> ให้เขียนใบตายไปซะก่อนแล้วค่อยขึ้นเข้าใจเปล่า <laughs> ถ้าไม่เขียนใบตายไปก่อนอย่าด่วนขึ้นพวกนั้นเขาจะยุ่งมันชื่อว่าไงนามสกุลว่าไงก็มันตายแล้วถามไม่ได้เรื่องใช่ไหมล่ะมันต้องบอกชื่อนามสกุลสถานที่อยู่อะไรเรียบร้อยแล้วก่อนแล้วค่อยขึ้นเวที แล้วขึ้นไปแล้วก็เอาพระรีบพระมาก่อนมากุศลาเตรียมพร้อมไว้ก่อนไม่งั้นมาตามหาพระอีกไม่อีกไม่ได้เรื่องเลยถ้าเป็นแบบนั้นจะไปสู้นะ ที่ท่านว่าที่ท่านสู้นั้นมันหนักมีในจังหวะในจิตของท่านนะ จิตควรที่จะเด็ดในขั้นไหนขั้นไหนไม่มีใครบอกมันทำเป็นอยู่ในจิตนั่นแหละ มันต้องมีอันหนึ่งอันหนึ่งอยู่ในนั้นนะ ที่เป็นเครื่องรองรับกันรองรับกันแล้วก็พอถึงขั้นที่จะเต็มที่แล้วปล่อยหมดเลยเอาละที่นี่นั่นพุ่งเลย การปฏิบัติ ยากท่านก็ไม่ได้ยากเฉยๆท่านยากด้วยมีสิ่งตอบแทน แล้วครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ส่วนมากในสมัยปัจจุบันนี้ มักจะมีแต่อย่างนั้นนะ เวลาอยู่เฉยๆธรรมดาเราไปเอาผลของท่านที่ท่านเดินตามมาแล้วมาสอนเรานี่เหมือนกับว่าท่านก็สะดวกสบายอะไรทุกอย่าง แต่เวลาบำเพ็ญเราไม่ได้ถามท่านเลย เราไปถามท่านที่ต้นเหตุ มาจนกระทั่งถึงขั้นที่มานำธรรมะมาสอนโลกเป็นยังไงโอ้โหเดินตายเดินตาย แต่มันก็พอเหมาะพอดีกับท่านครับ ถึงที่ท่านจะเดินตายท่านก็ต้องมีอะไรของท่านเป็นเครื่องต่อสู้ การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนั้น เราเคย สนทนาครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญ คือเราพูดง่ายๆพูดให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายฟังเรามันคนกิเลสหนามันหยาบจริงๆนะมันไม่ลงใครง่ายปฏิบัติไปเท่าไรเท่าไรจะให้กิเลสมันเบาบางไปมันยิ่งหนาขึ้นหนาขึ้น ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ องค์นั้นเป็นอย่างนั้นองค์นั้นนะดีอย่างนั้นองค์นั้นดีอย่างนั้นเฉยซะก่อนนะ ยังไม่กดและยังไม่ยอ ฟังไว้ก่อนจนกว่าได้ขึ้นเวทีกันเมื่อไหร่นู่นแหละมันถึงจะลงถ้าได้ขึ้นเวทีแล้วล่ะลงละถ้าลงขนาดไหนเป็นที่นี่เอาแล้วนะถ้าลงได้ลงขนาดไหนยอมขนาดไหนแล้วนั่นล่ะสมมติว่าลง 100% นี่ใครจะมาว่าท่านองค์นี้เป็นสังฆาปริไม่สนใจฟังเลย เพราะหลักความจริงได้ถึงหัวใจแล้วนะถ้ายังไม่ลงก็ไม่ลง ถ้าลงลงอย่างนั้นนะหาเหตุหาผลจริงๆนี่ก็อย่างหลวงปู่แหวนนี่ก็ไปซัดกัน <laughs> พูดแล้วซัดเหรอพูด คือพูดว่ามันเตรียมพร้อมอยู่หลายครั้งหลายหนไปกราบเยี่ยมท่าน เพราะล่ำลือแล้วเกินหลวงปู่ขาวนี่เป็นยังไงวะ <laughs> ล่ำลือไม่ล่ำลือธรรมดาสุดยอดของธรรม สุดยอดของจิตล่ำลือมานานด้วยนะ แล้วพยายามไปหาท่าน แต่ทีไรก็พอเราไปนี่ก็โยมลุ่ม เพราะเขาเข้าหาท่านไม่ได้ พอเราไปนี่มีเป็นโอกาสที่เขาจะได้เข้าแล้ว ทีไรก็เป็นอย่างนั้นทุกทีเราต้องหาวิชาใหม่มาใช้ คือไปก็ประกาศให้ทราบตัวกันว่านี่วันนี้ยังไงเราก็จะได้เข้ากราบเยี่ยมท่านวันนี้ได้ด้วยกันทุกคนนะแต่เวลานี้ให้อาตมาขอเวลาสักเล็กเล็กน้อยไปคุยกับท่านเล็กน้อยแล้วออกมาจะให้สัญญาณแล้วค่อยไป ด้วยกันมานี่โอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่คือกลับหมดเลยเราเข้าคนเดียวสินั่น อย่างนั้นนะ พอเราว่าแล้วก็แต่คือกลับหมดเพราะยังไงก็ต้องได้เข้าหาท่านแน่ๆนี่เราบอกแล้วนี่ยังไงต้องได้เข้าแน่ๆวันนี้เราว่างั้น แต่เวลานี้ให้อาตมาเข้าไปก่อนจะไม่นานนะไปคุยกับท่านเล็กน้อยแล้วจะออกมาให้สัญญาณแล้วค่อยเข้าพร้อมกันพอว่างั้นพึบเลิกหมดเลยแต่คือเราก็เข้า เราคุยกับท่านโอ้ย2 ต่อ 2ไม่ใช่2 ต่อ 2เหมือนกับคนทะเลาะกันเสียงลั่นเลย สนุก ในเทปมันก็มี ปัญหายับเข้าไปที่แรกก็ขึ้น10 นาทีไหลลงมาเลยน้ำเหมือนกัน หมดสงสัยตอนนี้เอาอีกปั๊บอีกคราวนี้สิคราวพุ่งใหญ่เลยเพราะเข้าจุดใหญ่นี่ พุ่งพุ่ง45 นาทีฟังสิท่านพูดเหมือนน้ำไหลไฟ สว่างนะพุ่งพุ่งพุ่งเหมือนกับท่านไม่หายใจเพราะอะไรนี่ถ้าเขาเป็นเครื่องเทียบแล้วนะ ถังน้ำเนี่ยที่สะอาดเต็มที่เนี่ยปิดไว้แล้วไม่เคยได้ใช้เลย จะ ไปใช้เป็นชะเป็นล้างอะไรก็ตามแต่มันไม่เหมาะสมกับน้ำประเภทนี้ สิ่งทั้งหลายที่จะใช้จะล้างนั้นยังไม่เหมาะสมกับน้ำนี้จึงต้องเก็บเอาไว้ไม่เคยเปิดใช้เลย วันนั้นพระที่ดื้อเข้าไปไขก๊อกละสิ <laughs> พอไขก๊อกนี้พุ่งเลย ที่แรก10 นาที แล้วหายสงสัยแล้วนี่ ถามมาอีก พอครั้งที่สองนี่เอาหนักนะพอครั้งที่สองนี่โอ้พุ่งพุ่งพุ่งไม่มีเวลาหยุดเลย แล้วก็ฟัง อย่างเพลินเลยก็ดูนาฬิกา พอจบลงอ้าวอันว่างั้นนะ ถ้าที่พูดไปทั้งหมดนี่ถ้าเห็นว่ามันยังไม่ถูกต้องตรงไหนอ้าวท่านมหาค้านมานะ ว่าอย่างนี้นะโอ้ยท่านพูดอย่างอาถรรพ์มาพูดอย่างนั้นไม่ใช่เป็นกิริยากิริยานั้นเป็นกิริยาเหมือนโลกแต่ธรรมท่านมันเป็นอย่างนั้นนะ ธรรมคือความจริงล้วนๆอ่อนนิ่มไปหมดเลย เป็นนี่เป็นกิริยาที่ออกมาจากพลังของธรรมพลังของจิตท่านพุ่งพุ่ง แต่โลกทั้งหลายไม่เคย โลกทั้งหลายเขาไม่เคยได้ยินเขาไม่เคยเห็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาท่านแสดงมาอะไรๆจึงว่าแต่ท่านดุท่านด่า เป็นอย่างนั้นความจริงพลังของกิเลสมีฉันใดพลังของกิเลสมีมากฉันใดพลังของธรรมมีฉันนั้นพลังของธรรมมีมากฉันนั้น ไม่เช่นนั้นไม่พอกันนั่นละเวลาท่านแสดงมาผึ่งผึ่งนั่นน่ะมีแต่พลังของจิตพลังของธรรมล้วนๆกิเลสไม่เข้ามาแทรกได้เลย เพราะคำว่าสิ้นกิเลสเอาอะไรมามีกิเลสถ้ามันยังมีอยู่จะว่าสิ้นได้ยังไงจะทำกิริยาการใดก็ทำเกิดขึ้นที่ว่ากิเลสจะมีแฝงเข้ามานี้ไม่มีเลยเพราะกิเลสสิ้นแล้วนั่นจึงเรียกว่าผู้สิ้นกิเลสสิ้นอย่างนั้นสิ ถ้ายังไปค้นหาเจออยู่แล้วเวลากิริยาแสดงท่าทาง แสดงเหมือนดุเหมือนด่าและกิเลสจะเข้ามาแทรกทำงานด้วยอย่างนั้นมีอยู่จะเรียกว่ากิเลสสิ้นได้ไง กิเลสไม่สิ้นถ้าอย่างนั้นคำว่าสิ้นต้องสิ้นจริงๆไม่มีอะไรเหลือมีแต่ทำแสดงลวดลายอยู่เต็มที่เต็มที่บนหัวใจกับอาการกิริยาที่แสดงมานี้เท่านั้นนั่นจึงเรียกว่า กิเลสสิ้นนั่นแหละลวดลายของธรรมดูเอา นี่ท่านก็แสดงอย่างนั้นเหมือนกันผึ่งผึ่งผึ่งเนี่ย พอเจอแล้วอ้าวเห็นไหม แล้วพูดไปทั้งหมดนี่ท่านหมายเห็นว่าตรงไหนที่ยังไม่ถูกต้องค้านมาเห็นไหมตอนนี้ก็ตอบกับผมไม่ค้านอย่างพอ <laughs> จงผมหาทำอย่างนี้แหละว่างั้นเลยนะเพราะว่างั้นท่านหัวเราะกัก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 แล้วหาครูบาอาจารย์องค์นั้นได้คุยกับท่านแล้วยัง แล้วองค์นั้นระบุชื่อด้วยนะ องค์นั้นได้คุยกับท่านแล้วยังแล้วองค์นั้นล่ะได้คุยกับท่านแล้วยัง องค์ไหนที่เราได้คุยแล้วเราก็บอกได้คุยแล้วได้คุยแล้วได้คุยแล้วองค์ไหนที่ยังไม่คุยแล้วก็กราบเรียนท่านว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้คุยแล้วก็ว่างั้น โอ้ยพูดแล้วหัวเราะลั่นเลยนะลื่นเริงบันเทิงที่สุดท่านเราไปไขน้ำท่านแทนที่ท่านจะโมโหท่านไม่โมโหแล้วเอาใช้ด้วยกันคงว่างั้นท่า <laughs> นั่นก็เก็บไว้จะใช้แหละคงว่างั้นนะ
เทปขอยืมมึงสิคะจะเล่นให้
โอ้ นะเดี๋ยวจะให้พระให้นะเทปอยู่ข้างในมีบ้างไหมแล้วเอามาให้คุณแม่นี่หน่อยนะขอสองหนสามหนเนี่ยแต่เราทำหูหนวกไปเพราะเรากำลังเดินประโยคอยู่นี่เรายังไม่สนใจฟัง ฟังได้ยินเท่าไหร่ก็เฉยเฉยอย่างนั้นแหละเวลาจะเฉยอย่างนั้นนะหลวงตานี่นะ ดูเทปข้างใน ที่พูดนี้เพื่อให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าศาสนธรรมของพระพุทธเจ้านั่นนะคือตลาด แห่งบุญแห่งกุศลแห่งคุณงามความดีตลาดแห่งมรรคผลนิพพานยังสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มที่นะ เป็นแต่เพียงว่าพวกชาวพุทธเรานะถือศาสนาถืออย่างอ่อนอย่างแอท้อแท้เหลวไหลโลเลโลกเลก หาเหตุหาผลไม่ได้ ถือศาสนาแบบลิงเข้าใจไหมแบบลิงแบบลิงก็แบบเรานี่แหละดูแบบเราแล้วก็แล้วอย่าไปหาดูลิงที่ไหนมันเสียเวลาเลยถ้าเราจะอยากจะดูแบบลิงแล้วดูแบบเรามันเป็นยังไงท่านว่าขยันมันก็ขี้เกียจเสีย แน่ว่าไงเพียงย่อๆอย่างนี้ท่านบอกว่าเนี่ยทำความชั่วโอ้ยได้ทำความชั่วทั้งวันยิ่งดีนั่นทั้งที่เป็นอย่างนั้นนะ แล้วที่นี่เวลาผลเราไม่ได้เคยเทียบกันดูสิ เราไม่เคยเทียบเลยไม่เราก็ไม่รู้ผลของศาสนา ผลของผู้มีธรรมกับผู้มีธรรมมีมากมีน้อยในธรรมในหัวใจ จะแสดงต่างกันอยู่มากกับคนไม่มีธรรมเลยนั่น คนที่มีธรรมมากธรรมน้อยจะ มีความร่มเย็นเป็นสุขตามภูมิแห่งธรรมของตนที่มีอยู่ภายในจิตใจมากน้อย ถ้าคนไม่มีธรรมเลยนี่ไม่มีอะไรเป็นเครื่องวัดเครื่องตวงเราอย่าเอาสมบัติเงินทองกองเท่าภูเขามาวัดมาตวงหาความสุขความ ทุกข์ของคนเลย ไม่ถูก ไม่ว่ายศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ว่าทรัพย์สินคารบริวารมากน้อย อันนี้เราไม่ได้ประมาทนะเอาความจริงเข้าไปว่ากัน เราอย่าเอาเข้าไปวัด ว่าคนนั้นมีความสุขเพราะเขามีสมบัติเงินทองเข้าของมากเพราะเขาเรียนสูงเขาจบนั่นจบนี่มาเขามีความสุขมากอย่าเอาไปวัดไม่ใช่เป็นความหมายไม่ใช่เป็นความหมายที่ถูกต้องนะ ถ้าไม่มีธรรมในใจแล้วคนนั้นแหละคือไฟไหม้ หัวใจอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคนมีคนจนคนโง่คนฉลาด มันเหมือนกันหมดเลยเพราะกิเลสนี้ไม่ไว้หน้าใคร ว่างตรงไหนไม่เข้าช่องนั้นเผาช่องนั้นเผาช่องนั้นเท่านั้นถ้าผู้มีธรรมมากน้อยไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าพระจะรู้สึกเย็นเอาจะยกตัวอย่างให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบนะ ทุกคนส่วนมากผู้ใหญ่จะต้องมีครอบครัวด้วยกันครอบครัวคือผัวคือเมียกันฟังสิ ครอบครัวนี้พึ่งเป็นพึ่งตายกันได้ระหว่างสามีภรรยาที่ตายใจต่อกันได้ไม่มีอะไรต่อกันเลย เป็นความจงรักภักดีฝากเป็นฝากตายต่อกันเป็นอวัยวะเดียวกันติดแนบกันอยู่เนี่ยครอบครัวนี้จะทุกข์จะจนขนาดไหนครอบครัวนี้แหละเป็นครอบครัวที่มีความสุขร่มเย็นที่สุดนี่ และครอบครัวอีกคนหนึ่งเดี๋ยวกับนั่นตามันมองหาแต่อีหนูตามองหาแต่ไอ้หนูเนี่ยนี่แหละพวกมันชิบหายมันชิบหายจริงๆพวกนี้ทั้งกลับมาเมียแล้วเข้ากลับมาบ้านแล้วยังมาแล้วยังถูกเมียฟาดหนักแข้งมันอีกทั้งที่นะ นี่มันถูกยังไงมันถึงเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ มันเต็มที่แล้วในหัวใจอกจะแตกเมียที่อยู่บ้านก็อกจะแตก ถ้าสมมติว่าเมียเป็นงั้นผัวอยู่บ้านอกก็จะแตกเอาเงินทองความมาประกันได้ยังไงนี่เนี่ยที่เอาเป็นข้อยืนยันกันอย่าเอาอะไรมายืนยันอย่าเอาอะไรมาเป็นเครื่องต้านทานถ้าไม่เป็นเรื่องศีลธรรมแล้วยังไงก็จม นี่แหละเรายกตัวอย่างเพียงตอนนี้ถ้ายิ่งมากกว่านี้ขึ้นไปเป็นยังไง ครอบครัวแต่ละครอบครัวนั่นคือครอบครัวแห่งกองฟืนกองไฟหาความสุขความสบายไม่ได้เลย ถ้าผู้มีศีลมีธรรมแล้วเอาละอย่างนี้แหละว่าแข่งกันอย่างนี้เลยนะ ครอบครัวไหนที่มีศีลมีธรรมดังที่ว่าเนี่ยครอบครัวนั้นเย็นที่สุดเอาหามาสตางค์หนึ่งสองสตางค์ก็ตามไม่ได้รั่วไหลไปไหนเลย เป็นที่ฝากเป็นฝากตายกันได้มีสลายยื่นให้กันเอาเป็นตายอยู่ด้วยกันนี่แล้วอยู่ด้วยกันนี่แล้วนั่น ไอ้ที่มันไหลมันซึมมันแตกมันร้าวนั่นนั่นสิมีเท่าไหลไหลออกไปหมดไหลออกไปหมดหัวใจก็ไหลทรัพย์ถึงสมบัติเงินทองก็ไหลความแตกร้าวสามัคคีวุ่นกันอยู่ภายในบ้านในเรือนเป็นฟืนเป็นไฟนี่คือคนไม่มีธรรมเป็นอย่างนี้ดูเอา เป็นยังไงถ้าหลวงตาบัวนี่พูดหาเรื่องหาราวแต่พี่น้องหลายมีไหมอย่างนี้นะ นี่แหละเอาธรรมะพุทธเจ้ามายืนยันเราจะเอาสิ่งอื่นมายืนยันเรื่องความสุขความทุกข์ในหัวใจของสัตว์โลกมีอย่างนี้แหละ ให้พากันจำมานะถ้าเราอยากเห็นความศักดิ์สิทธิ์วิเศษของศาสนาเอานี่ไปปฏิบัติสิ ถ้าว่าปฏิบัติอย่างที่ว่านี้แล้วปฏิบัติตามถูกต้องตามหลักธรรมพระพุทธเจ้าแล้วมันยังจะเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายเพราะเรื่องที่ว่านี้มันไม่เป็นความจริงแล้วอ่ะมาหาเราเราจะพาไปเดินขบวน อ๋อมันต้องอย่างนั้นสิมันต้องหันอย่างนั้นสินี่สอนด้วยความกล้าหาญเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นผู้กล้าหาญมากที่สอนสัตว์โลกพระองค์เพียงพระองค์เดียวท่านสอนโลกได้สามโลกธาตุเนี่ย ก็เราก็ปฏิบัติมาจากนั้นเราสอนเพื่อจะเอาพระพุทธเจ้าเป็นข้อยืนยันนี่นะหากว่ามันยังไม่เป็นจริงอย่างที่พระองค์สอนแล้วมันยังปีนฟ้าหลอกลวงโลกไปแล้วเราจะพาไปเดินขบวน นะ เข้าใจไปไหมเมืองอินเดีย ทำไมถึงถามนักนี่นะเมืองอินเดีย บ่เวลาจะไปจะไปไหม ไป นี่เราให้พี่น้องทั้งหลายจำมานะ เราอย่าเห็นสิ่งใดยิ่งกว่าสมบัติที่มีอยู่ในบ้านในเรือนของเราลูกเป็นของเราจะสืบทอดมรดกอันดีงามจากเราถ้าพ่อแม่เป็นคนดีเนี่ย พ่อสามีภรรยาจะใฝ่ฝากเป็นฝากตายไม่มีอะไรที่มีคุณค่ายิ่งกว่าสามีภรรยา ทรัพย์สมบัติเงินทองกี่ล้าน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 ก็ตามเถอะมันเป็นเครื่องมาเสริมถ้าสามีภรรยาคู่ครองนี่ดีอยู่แล้วสิ่งนี้ก็มาเป็นเครื่องหนุนถ้าอันนี้ไม่ดีแล้วมาเสริมให้เป็นไฟเผาไหม้กันอีกแลกเป็นเถ้าเป็นถ่านได้หมดนะให้พากันจำเอาถ้าอยากจะทราบว่าศาสนามีคุณค่ายังไงไม่มีคุณค่าไงเด็ดเดี่ยวหรือไม่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดหรือไม่เด็ดขาดศาสนาให้ทำตัวเจ้าของให้เด็ดขาดตามหลักศาสนาเถอะจะเด็ดขาดจะสบายถ้าพูดถึงเทศของพระก็เหมือนกันเทศของพระเป็นผู้รักษาศีลบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เย็นแล้วนะ แล้วยิ่งทำจิตให้มีความสงบเย็นเข้าไปยิ่งเย็นเข้าภายในเย็นเข้าภายในจิตใจมีความสว่างกระจ่างแจ้งเข้าก็จ้าไปหมดอย่างที่พูดถึงเรื่องพ่อแม่ครูอาจารย์ตะกี้นี้เป็นยังไงนั่นแหละมหาสมบัติ นั่นแหละบรมสุขอยู่ที่นั่นเข้าใจนะเอาละพอเหนื่อย วันไหนเทศทุกวันดุทุกวัน ยาทันใจไม่พอเลย